ไหนคะ
ดาดีเกเก้โอปี้
โอ้โอ้อวดอวดอวดเสื้ออ่ะอ่ะขออีกทีสิคะ ใครเป็นใครเอาละชี้สิคะหนึ่งสองสาม
ปี้
อืม
มามีดาดีเกเก้
โอ้โหแล้วป้าเปิ้ลอยู่ไหนอะป้าเปิ้ลป้าเปิ้ลอยู่ไหน
นี่
อ๋อ คนนี้ คนนี้
แล้วลุงอ่ะ
อ๋อ
นี่
โอ้โหลุง
เอ้าเก่งจัง
ดีใจเออ
ไม่มีเพื่อนเหรอไม่ได้ออก
แวนเอาเล่านิทานให้ป้าฟังหน่อยค่ะ
ไม่ได้ออกไม่ออกจากห้องเลยเหรอ
เล่านิทานให้ป้าฟังหน่อยค่ะ
ไปเที่ยวบ้านลุงไหมไปว่ายน้ำไหมไปว่ายน้ำต๋อมแต้มไหมบ้านลุงไปไหม
ไปไหมไปว่ายน้ำป๋อมแปมบ้านลุงไหมคะ
เที่ยวค่ะ
ทำไมอ่ะไม่ชอบเหรอไม่เบื่ออยู่ในบ้านเฉยๆ
ไม่เอา ไปหาพี่เพลงพี่บุ๊กไหมคะ เอาไหมคะ
เอาไหม
เที่ยวค่ะ
ไม่เอาเลยครับ
ไม่เอาค่ะเอา
มามี
ไหนคะ
ดาดีเกเก้โอปี้
โอ้โอ้อวดอวดอวดเสื้ออ่ะอ่ะขออีกทีสิคะ ใครเป็นใครเอาละชี้สิคะ